กำแพงยาวๆที่เห็นเป็นสายท่ามกลางพื้นที่ทะเลทรายนี้ก็คือหนึ่งในโครงการสร้างเมืองใหม่ของซาอุดิอาระเบีย ชื่อว่า The Line เป็นเมืองในกำแพงขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยตึกระฟ้า วางยาวต่อกันเป็นแนวราบ รองรับผู้อยู่อาศัยได้ประมาณ 9 ล้านคน หรือเกือบเท่ากับประชากรของมหานครนิวยอร์กนะคะ การวางผังเมืองและพื้นที่ต่างๆใน The Line นี้ก็จะไล่ไปตามความยาวของกำแพงที่มีความสูงประมาณ 500 เมตร ซึ่งสูงกว่าตึก Empire State ที่สูงอยู่ที่ประมาณ 450 เมตรค่ะ แล้วก็กว้างอยู่ที่ประมาณ 200 เมตร ซึ่งความกว้างนับจากระยะห่างของกำแพงสองด้านที่ประกบเข้าหากันนะคะ ส่วนความยาวของกำแพงที่สามารถสะท้อนภาพบรรยากาศธรรมชาติได้ ยาวกว่า 170 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ ภายในกำแพงนี้ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ 34 ตารางกิโลเมตรนะคะ แบ่งเป็นสัดส่วนสำหรับที่อยู่อาศัย โรงเรียน มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล สนามกีฬา สำนักงาน แล้วก็พื้นที่สาธารณะต่างๆค่ะ โดยพื้นที่ถูกออกแบบมาให้เชื่อมต่อกันได้ในรูปแบบ 3 มิติ ไม่ว่าจะเป็นการเดินขึ้นลงหรือว่าเชื่อมต่อกับตึกตรงข้าม ทำให้ผู้อยู่อาศัยสามารถที่จะเดินทางไปตามย่านต่างๆได้ ภายในเวลา 5 นาทีเท่านั้นค่ะ ส่วนระบบขนส่งภายในเมืองนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้รถเลยแม้แต่คันเดียวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามแผนปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ โดยตัวเมืองจะใช้รถไฟความเร็วสูงพลังงานไฟฟ้า รองรับการขนส่งผู้โดยสารรวมไปถึงการขนส่งสินค้าและทรัพยากรต่างๆ ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสิ้นสุดของกำแพงได้ ภายในเวลา 20 นาทีเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีแผนการใช้พลังงานหมุนเวียน 100% เพื่อให้สอดคล้องกับแผนของประเทศที่ต้องการลดการพึ่งพาพลังงานน้ำมันลงอีกด้วย แล้วก็จะใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เพื่อให้บริการประชาชนในด้านต่างๆค่ะสำหรับการพัฒนา The Line ก็จะอยู่ภายใต้โครงการยักษ์ใหญ่ NEOM อีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการเมืองแห่งอนาคตเกิดขึ้นจากนโยบาย Vision 2030 โดยเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมาน บินอับดุลอาซีซ อัลซาอูด มกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบียค่ะ ซึ่งเป้าหมายของโครงการนี้ก็คือการนำประเทศก้าวสู่ยุคใหม่ที่ยั่งยืน โดยคาดว่าจะใช้งบประมาณก่อสร้างในโครงการนี้รวมกว่า 5 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 19 ล้านล้านบาทค่ะ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการเปิดเผยถึงกำหนดการเริ่มก่อสร้าง หรือว่ากำหนดการแล้วเสร็จนะคะ แต่อย่างไรก็ตามหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเมืองใหม่ที่จะช่วยยกระดับชีวิตมนุษย์และโลกให้ดียิ่งขึ้นได้ค่ะ